เกาะช้างค่ะ เกาะช้างสวยนะคะ วันนี้ เรามาเที่ยวเกาะช้างกัน วันนี้เราจะไปดำน้ำกันนะคะ ดูบรรยากาศ อันนี้เป็นโฮมสเตย์ที่เรามาพักนะคะ บรรยากาศดีนะคะ โดยรอบ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะเก้าโมงแล้วนะคะ ข้างหลังสวยมากนะคะ อันนั้นเป็นภูเขาของเกาะช้างนะคะ สวย ก็จะมีคนหาปลาอยู่นะคะ เห็นไหมคะ หาปลา เมื่อเช้าเราทานข้าวไปแล้วก็อาหารสดมากนะคะ ข้าวต้ม มีกุ้ง ปลาหมึก เกาะช้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปข้างนอก เอาเรือออกไปข้างนอกกันนะคะ เพื่อไปเกาะช้างไปดำ ออกจากเกาะช้างไปดำน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือนี่ค่ะ เรือตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะออกไปข้างนอกกลางทะเลกัน เขาบอกออกไปลึกกว่านี้นะ มันออกไปเหนือออกไปข้างนอกตรงนู้นนะคะ ออกไปทางนู้น เพื่อไปดำน้ำนะคะ ดูปลาค่ะ เกาะช้างนะคะ เราให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ของเกาะช้าง เกาะช้างจังหวัดตราดนะคะ เกาะช้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำว่ายน้ำกันนะคะ เราจะมาขึ้นเรือตรงนี้กันค่ะ เรือลำนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือลำนี้ไป ไปว่ายน้ำดำน้ำกันนะคะ
เกาะเหลายา ทั้งหมดสามเกาะ
ทั้งหมดสามเกาะ
เกาะคุ้ง เกาะหวาย เกาะเหลายา เกาะคุ้ง เกาะหวาย เกาะเหลายา เฮ้ยให้เขาดูดูไปเหรอรุ่นนี้
เดี๋ยวเราจะอยู่ในทะเลประมาณ
ก่อนแล้วกัน
ประมาณถึงบ่ายสาม
เนี่ยเหี่ยวแล้วไม่ต้องไม่ต้องกลางแล้ว
อ่ะพี่ดาทำไงจะเปลี่ยนก่อน
มันจะเปลี่ยนเสื้อ
แล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาอาบน้ำ
เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนทีละคน
เราก็จะไปสะพานแดงต่อนะคะไปสะพานแดง
ใจเย็น
คอยรัก
ตอนนี้เราก็อาบน้ำทานส้มตำไปก่อนนะครับแล้วก็มื้อเที่ยงเราทานเรือครับ แต่ตอนเที่ยงเราจะเป็นบุฟเฟ่ต์ทานอาหารทะเลที่ใต้น้ำครับ มีอาหารพิเศษมาด้วยนะครับ
ทะเลเกาะช้างนะคะ อันนี้เราเอาเรือออกเราอยู่ท้ายเรือนะคะ เราจะไปดำน้ำดูปะการังดูปลากันนะคะ ก็อยู่ในเรือกันนะคะ เพื่อจะไปดำน้ำ ก็บนเรือเขาก็จะมีอาหารนะคะ ให้เราตำส้มตำทานเองได้ มีน้ำส้ม น้ำอัดลมนะคะ แล้วแต่อัธยาศัยของเรา ก่อนที่จะไปถึง ตรงที่จะลงไปที่หาดนะคะ เพื่อเล่นน้ำได้ แล้วก็ ดำน้ำไปดูปะการังดูปลานะคะ มีชั้นบนด้วยนะ เราขึ้นไปถ่ายชั้นบนมาแล้วทางนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่เรือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเขาตำส้มตำกัน อันนี้คือตำส้มตำนะคะ เขามาตำส้มตำแล้วแต่รสชาติที่ตัวเองอยากทานนะ ในเรือนะคะ ในเรือผู้ชายเป็นคนตำด้วย นี่คือเจ้าหน้าที่ในเรือนะคะตำส้มตำให้กับ คณะทัวร์นะคะที่มา อย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ แล้วแต่ใจชอบนะคะ รสชาติไหน อันนี้ถึงแล้วนะคะ ตรงที่เขาจะมาเล่นน้ำแล้วก็มาดำน้ำดูปะการัง มาดูปลานะคะ ก็มีหลายลำนะคะ เรือที่จะมาตรงนี้มีหลายลำนะคะ ก็มีเรือลำ
เออใช่
ปะการังก็อยู่ด้านในนะพอเราลงไปให้เรา
เออ
ใครลงไปนะครับจับปลาได้ไปรับตังค์ที่คนถือโทรโข่งตัวละห้าร้อย
ไม่ค่อยเป็นให้ลงทีหลังจะมีสตาฟ
จับปลาได้จับปลาได้ตัวละห้าร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่อาม่าไม่ใช่ ไม่อันนี้ต้องเข้าไปในปากเลย
ลอยเข้ามาข้างในนะ
เนี่ยต้องแย่ไปในปากเลย งับงับเข้าไปเลยอย่างนั้นน่ะถูกแล้ว แต่งับเข้าไปข้างในเลย
ถ้าเรารัดเป้าไม่ตึงรัดเป้าไม่ตึงครับเนี่ยชูชีพจะเป็นแบบนี้
อ๋อเรือยอชต์นะคะ เรือยอชต์ เรือยอชต์ บนเกาะช้างนะคะ มีทุ่นนะคะ อ๋อ เป็นทุ่นเรือ เขาผูกผูกกับสมอไว้ อ๋อ เพื่อจะจอดเรือ อ๋อ นี่คือการจอดเรือ เอาเชือกเราผูกกับทุ่นไว้ ผูกทุ่น เอาอืมแล้วเขาก็โยนทุ่น นี่การวางสมอนะคะ ไม่วางนะคะ แต่เขาวางทุ่นผูกกับทุ่นไว้ นี่ค่ะ ผูกสองเส้นเลยเขาบอก นี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะผูกทุ่น สองอันเลยเขาบอก อืม เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเตรียมลงไปเล่นน้ำกันต่อนะคะ ไปดูปลาดูปะการัง เกาะหมาก
พอเราถ่ายปุ๊บเนี่ยเราถ่ายยี่สิบสามมีนาสองสี่สี่เก้า
อันนี้เขากำลังเล่าประวัตินะคะ
ปีนี้ครบรอบร้อยยี่สิบร้อยสิบเก้าปีเราจะจัดงานวันวีรกรรมวันที่ยี่สิบสามมีนาที่ผ่านมาที่หน่วยจังหวัด ประมาณสิบกว่าปียี่สิบปี เขายังไม่ได้คืนอำนาจให้ฝรั่งเศสอ่าฝรั่งเศสยังไม่คืนอำนาจให้กับลาว เขมร เขายังอยากได้เขามีฐานทัพเรืออยู่ที่ ล่องเรือเข้ามา นั่งมาวันที่สิบห้าถึงเรา เราดักอยู่ตรงนี้สองลำเพราะเรารู้ว่าวันหนึ่งเขายังต้องการเราอยู่เพราะอำนาจเขายังไม่เสื่อมคลาย ถูกต้องไหมฮะเช้าหกโมงมาเจอเราเลย ยิงกันตรงนี้ประมาณสิบห้าทีเราจมไปสองลำชลบุรีกับสงขลายังติดอยู่อยู่นี่ ยังไม่ได้ไปไหนเพราะเราไม่ได้กู้
อืม
ส่วนชลบุรีลำที่สามวิ่งมาจากฝั่งด้านนู้นมาเจอเราตรงเนี้ย เขาแพ้เราเพราะเรือชลบุรีลำเดียว
ตรงนี้เคยรบกันนะคะเขาก็ ไกด์เขาเล่าให้ฟังนะคะเกี่ยว
เรา เราตูมแรก เราหมุนเลย เวลาเราหมุนเนี่ย เวลาจังหวะที่เรือมันหมุนละปืนมันคงเขามัน มาอยู่ข้างหลัง ยิงจนเขาไม่ไหว เขาเจ็ดลำไปไม่ไหว เขาตายสามร้อยกว่าคนเราตายสาม เราเราชนะเพราะเราเป็นเจ้าของเราหวงแหนแต่เขาจะมาเอาเพราะว่าเขาเป็นเพียงแค่สุนัขจิ้งจอก ที่คอยจะล่ากันแต่จริงๆแล้วที่เราที่เราได้ดินแดนคืนเพราะว่ารอห้าท่านไปถ่ายรูปคู่กับ พระเจ้าซาร์นิโคลัสของรัสเซียโซเวียตและผมถามคำนึงว่าประเทศไทยจะกล้า พระเจ้าซาบอกว่าอันนี้คือพระสหายแห่งสยามประเทศแล้วใครจะกล้าพวกเขาแจ๋วดีกว่าพวกเขาดีกว่าเลยไม่กล้าพอไทยที่เก้าถึงไส้เก้าที่เก้าฝรั่งเศสออกสถานีวิทยุไส้เก้าบอกว่าคนไทยรบด้วยความยิ่งใหญ่รบด้วยความหวงแหนซึ่งพวกเขาเป็นเพียงแค่ นักจิ้งจอกที่จะมาหาแกะสักตัวนึง นี่คือนี่คือวิถีของเขาวิถีวิถีคือวิถีการล่าอาณานิคมของเขาเพราะฉะนั้นแล้วที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
นี่นะคะ
ชายผมเล่นน้ำบ่อยนะ
ฝรั่งเศส
วันหยุดผมก็จะพามาแล้วก็มาดูเรือนกยูงมาดูแผนแผนที่มาดูตรงนี้นะ อย่างนี้แหละ
เขาชี้ไปตรงนี้นะคะ
เลี้ยวซ้ายตรงสามแยกสลักคอกนั่งรถเข้ามาประมาณสิบสองกิโลถึง ฝรั่งเยอะมาก ฝรั่งจะเยอะมากแล้วก็มานั่งเรือข้ามไปเกาะ นี่ฮะจะเลาะถนนจะเลาะฝั่งมาเลย เห็นไหมตรงนี้เนี่ยแหละ แล้วจะมีตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่หมู่สามบ้านเจ๊กแป๊แล้วจะมีชมรมก็จะมาขายของมาให้เขาโอ้โหนี่ อ่าเดี๋ยวเราจะจอดเกาะซ้ายมือนี่นะครับนี่เห็นไหมฮะเพชรเม็ดงามแห่งทะเลตะวันออกของเรา ตรงนี้เป็น private beach เป็นหาดส่วนตัว เป็นเกาะส่วนตัวมีเอกสารสิทธิ์เป็นเจ้าของเอกชนนะครับ
อืมสอง สอง
เก็บภาพของทีมงาน พื้นที่ส่วนตัวจะอยู่เฉพาะจะตามแนวต้นมะพร้าว ถ้าสูงขึ้นไปคือเขตอุทยาน
ไปไปจับไปไป มันดำไปหมดเลยแล้วเนี่ย เอาใหม่ ไม่แล้วชุดมันไม่ให้มันต้องใส่
นี่เขาจะออกแล้ว
เลย ขึ้นไปถ่ายรูปอย่างเดียว
แช่น้ำแบบ
ถ่ายรูปอย่างเดียวก็ต้องเอากล้องไป อันนี้กล้องมันยังเปียกน้ำ เฮ้ย สายมันจะหยาบไหมเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีถ่าย
เราจะมาขึ้นเกาะนะคะ มาถ่ายรูปกัน
ห้าสิบบาทข้างละห้าสิบสองข้างร้อยหนึ่งไปละห้าสิบบาท
ค่ะ
ข้างละยี่ห้าต่อต่อแยกมาร้อย
อันนี้ชื่อเกาะอะไรเอ่ย ชื่อเกาะอะไรลูก ชื่ออะไรนะ เกาะยาง
เหลายาง
เหลายาง อ๋อ เป็นเกาะสุดท้ายเหลายางนะ เกาะเหลายาง สวยเลยอ่ะ น้ำสวยมาก เขียวเลยอ่ะ ใสเห็นพื้นเลย โอ้ยใสเห็นพื้นเลยอ่ะ ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่เกาะเหลายานะคะ จังหวัดตราดค่ะ น้ำเขียวมากสังเกตได้นะคะ
พยายามเดินไปเลยนะครับ อย่าอยู่กันเยอะนะครับ สะพานไม่แข็งแรงนะครับ อย่าอย่าอยู่กันเยอะนะครับ ได้ลงน้ำ
ถ่ายให้ไหมคะ
เกาะเหลายานะคะ น้ำเขียวมากใสมากเลยค่ะ น้ำใสมากเลย เห็นเลยนะคะ เห็นหินข้างล่างเลย ลงเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ อันนี้คือเกาะเหลายานะคะ วันนี้เราก็มาว่ายน้ำดำน้ำได้นะคะ อันนี้เป็นเกาะสุดท้าย ของจังหวัดตราดที่จะมาว่ายน้ำกันนะคะ แล้วก็มาเดินชมชายหาดด้วย สวยค่ะ หาดเหลายานะคะ แล้วก็เป็นเกาะก็ชื่อเกาะเหลายาด้วยนะคะ สนุกเลย เกาะเหลายา น้ำใสจังเลยเกาะเหลายา จังหวัดตราดนะคะ นักท่องเที่ยวเขาก็จะมาขึ้นเกาะกันนะคะ ขึ้นเกาะเหลายามาเล่นน้ำถ่ายรูปกันนะคะ ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลขุ่นๆนั่นคือแนวปะการังนะคะ เรือก็จะมาจอดท่าตรงนี้นะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นมาเล่นน้ำถ่ายรูปกันนะคะ เกาะเหลายาจังหวัดตราดค่ะ
ลูกแหลมอยู่ตรงกลางเห็นไหมขวามือจะมีสองตัวหันทางมาทางซ้ายมือเห็นไหมเขาเรียกเขาใหญ่นะครับ
อ๋อตรงนี้ช้าง อ๋อหนึ่งตัว สองตัว
นี่ตัวหนึ่งอันนี้สองตัว
นี่สามตัว
อ๋อช้างหมอบเหรอถึงเรียกว่าเกาะช้าง
เนี่ย ตัวใหญ่ พยายามมองหน่อย ทุกคนมองมา เห็นภาพ มองมานะคะทุกคนนะคะ โชคดีปีใหม่
เรียบร้อยนะ
ย่าเดินสู่ปิดมาเลย โอ้โห